ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่น้องๆสุขสุขคนนะครับ วันนี้กา มีโอกาสให้พี่พี่น้องมาชมเส้นทางคือเก่าเลยพี่น้อง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองนะครับสิบสองช่วง ช่วงบ้านเข็งนะครับ สามแยกไฟแดงบ้านเข็ง บ้านเข็งบ้านหนองเสือเฒ่า นะครับ ไปขอนแก่นนะครับไปขอนแก่น ชีวิตคือการเดินทางนะครับการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ จากแยกบ้านเข็งนะครับบ้านเข็งเนี่ย ไปขอนแก่นเนี่ยอำเภอเชียงยืนเนี่ยนะครับไปขอนแก่นเนี่ย ระยะทางประมาณยี่สิบกิโล นะครับพอตัวเมือง นะครับยี่สิบกิโล สภาพถนนหนทางก็ถือว่าโอเคพี่น้องดีเขาปรับปรุงดีอยู่ ครับปรับปรุงดีเนี่ย ตัวมันคำเปียตู้ย่ามมันคำเปีย เลี้ยวซ้ายบ้านโจดบ้านบัวบานสพกูท่อง เลี้ยวซ้ายไปนี่ ตรงไปกับกูท่องนะครับบ้านกูท่องกับสพกูท่องคนละทีบเด้อพี่น้องเด้อ คนละหม่อง คนละแก่เลยนะครับสพกูท่องที่จะตั้งบ้านบัวบานนะครับ โจดบ้านโจดบ้านบัวบาน บ้านกูท่องกับอยู่กูท่องนะครับ คนละทีบ สำหรับความเร็วที่ใส่ก็บ่น่าสิเกินร้อยพี่น้อง น่าเกินร้อยกมต่อชั่วโมงบ่เห็นป้ายดอกนะครับบ่เห็นป้ายแถวนี้ แต่มันร้อยเกือบร้อยยี่สิบละตอนนี้ แล่นไปนะครับ อาจจะบ่เกินร้อยยี่สิบเหยียบลงไป รถล่าจนแรงสี่ก็รู้สึกว่าหนาหูหนาตาพี่น้อง เพราะถนนเส้นนี้ถือว่าเป็นถนนที่ รถล่าแล่นหลายนะครับรถล่าแล่นหลาย ออกจากขอนแก่นเข้ามาขอนแก่นไปท่องเที่ยวหม้องหันหม้องนี้กลับมาแน่ โอ้หลายนะครับรถหลาย รถหลายอยู่ นอกขาออกจากขอนแก่น ขาเข้าบ่เท่าไหร่นะครับ แต่ขาออกมานี่หลายตลอด หลุดไฟแดงก็เป็นเอาพักนะครับ เนี่ยคือบ้านกูท่องพี่น้องช่วง บ้านกูท่อง เป็นบ้านเก่าบ้านแก่พอสมควรนะครับบ้านกูท่อง หลายเมื่อเอารถ ออกมาจากขอนแก่นนี่หลายนะครับ เลี้ยวขวาไปนี่ก็ไปพระธาตุขามแก่นนะครับไปพระธาตุขามแก่นบ้านโคกศรีพระธาตุ ขามแก่นบ้านหนองบัวน้อยเป็นเส้นนี้บ้านโน่น ตรงไปนี่ขึ้นสะพานเนี่ยข้างหน้าเฮาสะพานข้ามสะพานน้ำคลอง บริเวณทั้งหมดนี่เป็นบ้านท่าหินนะพี่น้อง บ้านท่าหินนะครับท่าหิน คือบ้านท่าหิน ทั้งหมดเป็นบ้านท่าหินแล้ว รถหลาย คนหลาย ขนาดแรงเนี่ยยังคนหลายนี่
บ่เคยเข้าจักเที่ยเลยเนาะ
บอกเฮ้ยเขาเสีย แถวนี้ ซอกหลีก เป็นตลาดซอกหลีกตลาดเฉพาะหมู่บ้านให้เจ้าคนแถวนี้ ตรงเข้าไปนี่เขาในเมืองเลยพี่น้องไม่ได้ออกทางเลี่ยงเลยซ้ายขวามันมีทางเลี่ยงซ้ายขวานะ ออกไปทางเลี่ยงนะครับเขาในเมืองเลยมื้อนี้มีธุระนะครับไปในเมือง อ่าจริงๆแล้วก็บ่จำเป็นก็บ่อยากเข้าไปหรอกในเมืองนะครับเพราะว่าผมมันสายป่า สายป่าขับรถในเมืองอะรู้สึกว่ามันอึดอัด เคยขับรถคล่องๆข้างนอกเนี่ย เข้าไปในเมืองเนี่ยมันเป็นหูอึดอัดโลดนะครับ ยิ่งไปเจอรถติดรถนั่นไฟแดงจักหน่อย รถหลายๆจักหน่อยนี่ ไดโนเสาร์แล่นต่อก่อนครับสามตัวสี่ตัวห้าตัว คนละสี จังซุมื้อมีบ่ได้ว่าสิ บ่วงคล้องกันเนาะ
เอา ถ้าเราหมองท้องก่อน
บ่วง
บ่วงของขาดมอไซค์แค่บาท
บ่วงคล้องขี่โดดดุ้งๆเลย สนเข้ามัน ตายก่อนซื่อมันบ่ตายก่อนน่ะคนขี่ดี
มันก็สูญพันธุ์เหรอคะ
ปรับตัวบ่ได้เขาว่า ว่างหันเด้ วางอุกกาบาตมันนั่นเด้ ตกใส่โลกเด้ ส่วนปุ๊บโลก
ลุกลงไปหมด
บ่มันเฮ็ดให้มัน มืดอยู่เป็นปีเป็นหยังบ่น่ะมันก็ตายตัวบัด ตัวใดปรับตัวบ่ได้ สัตว์ซุมใหญ่ๆมันตายเบิด เหลือแต่ซุมมันปรับตัวได้ซุมน้อยๆ โอ้เป็นเจ้าว่าจักร้อยล้านปีแล้วเนาะ ร้อยกว่าล้านปีแล้ว แต่แค่ร้อยสองร้อยปีมันก็พอแห้งแล้วอันนั้นจักเป็นร้อยล้านปีเนาะ บ่รู้จักคำสิคิดคือกันว่าเป็นได
เอามันเลย มันเลยมาเนี่ย
ฮะ
มันก็เลยกลายมาเป็นจิกกระทางจิกกระปอมเลย
อันนี้ซุมปรับตัวได้เด้ก็รอดลงมา
อ่า
ทางจะปลอมเป็นแง่เป็น เหี้ยเป็น
อีกัวน่า
หัวหน้าเป็นแล่นเป็นหยังไปทั่ว
อีกัวน่านี่คือซุ่มนี่ล่ะ แต่เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยมีแล้วอีกัวน่าเข้ามาแต่ปั๊มน้ำมันไสไปกินหลายๆไหม
นั่นแล้วเนาะ
ไปเป็นผู้เดิม
จับไปแล้ว เพราะมันขยายพันธุ์เร็วเด้ เออแป๊บเดียวมันมีไปร้อยเรื่องกันแค่
เอาแต่ละมันอยู่ไสบัด
รบกวนชาวบ้านเขา จักแล้ว
ถ้ามันแพงก็ต้องหลายตัว
หลายหลาย อันตรายตัวใหญ่
แพงก็ต้องหลาย แต่แสดงว่ามันบ่แพงตรงจังบ่มี เพราะตอนนั้นเขาปล่อยอยู่นำปั๊มน้ำมันน่ะนะหลายตัว
กำลังเข้าเมืองเด้อพี่น้อง ปอดบ้านแอวมองแล้วนะครับแอวมอง เพิ่นจำบ่ผิดเด้นี่ บ่ได้มาโดนเรา เคยมาแต่โอ้ย บ้านเขาเจ้า บ่ทันได้เจริญ บ้านเขาเจ้าเจริญแล้วเขาเจ้าเปลี่ยนบ้านใหม่อันนี้โอ้ หาป้ายบ้านแอวมองไม่มีแล้วแถวนี้ โนนสวรรค์ ห้วยพระคือนะห้วยพระคือ สมัยก่อนบ้านนั้นบ้านนี้อยู่รอชานเมืองอยู่รอตีนเมืองมัน พอรู้จักเลย ซุมื้อนี้มึงแล้วได้ ความเจริญมันมาทับ ปิดบังไว้เราบ่รู้จักซ้ำบ้านใดเป็นบ้านใด เราบ่อยู่ประจำเราบ่รู้
เดี๋ยวเลย เดี๋ยวเห็นยัง
ไปมันตึกคอมละ มันก็โมแต่อันนั้น ไปเส้นไหน ไปเส้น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 
โอ้
แล่นตรงแล้วก็จังออก มันสิออกซ้ายเด้ออกขวา ออกขวาเลยก็เร็ว
โหมันมีแต่หมองมันโคตร
โอ้หลายหม้องเด้อแมคโคร สามหม้อง นี่ก็แมคโครแม่นติ เฮ็ดเลยเอารัดไว้ทุกสารทิศแมคโคร เอ้าของฮอดในเมืองพี่น้อง เนี่ยบ้านนอกขับรถเข้าเมืองอะเด้อๆดังสิล่ะ
มันควงเขาตรงนี้มัน
เออ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะ
ดูติดแล้ว
นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ